เป็นคุณผู้หญิงท่านหนึ่งเดิมเนี่ยเป็นไมเกรนอยู่แล้วค่ะถามว่าเป็นไมเกรนเนี่ยเวลาจะคุมกำเนิดเนี่ยจะต้องคุมด้วยวิธีวิธีไหนเคยได้ยินบอกว่าถ้าคุมไม่ดีมันก็จะทำให้โรคที่เป็นรุนแรงขึ้น
ไมเกรนนี่คุมกำเนิดได้ทุกวิธีนะคะ
ค่ะ
มีการกินยาคุมกำเนิดตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยถ้าเป็นยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนสองตัวอาจจะทำให้ไมเกรนกำเริบได้แต่ยังไงก็ตามปัจจุบันเนี่ยยาคุมเป็นฮอร์โมนต่ำ
อืม อืม
สรุปเป็นไมเกรนก็ลองกินดูถ้ากินแล้วมันไม่กำเริบก็กินได้แต่กินแล้วมันกำเริบก็ไม่ต้องกินนะคะแต่ไมเกรนเนี่ยจะไม่มีปัญหากับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนั่นคือยาฝังน้องตังเป็นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนหรือยาฉีดชนิดสามเดือนเป็นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนหรือ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้ห่วงอนามัยคุมกำเนิดซึ่งไม่มีฮอร์โมนก็จะไม่มีผล
อ๋อ
กับไมเกรนนะคะสรุปว่าก็สามารถเลือกการคุมกำเนิด ได้แต่จริงๆถามว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนที่อาจจะทำให้ไมเกรนกำเริบนั้นเป็นทุกคนไหมก็ไม่เป็นทุกคนดังนั้นบางคนเป็นไมเกรนก็สามารถรับประทานยาคุมกำเนิดชนิดธรรมดาได้นะคะ
ค่ะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า สิบเอ็ด ชนิด โพลีเฮิร์บ Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม